อ้าวเหรอเหรอเออ เหรอ บ้าไม่ใช่มั้ง
พี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จริงเปล่า อ้าวเหรออ้าวเฮ้ยเหรอ อุ้ย สวัสดีครับ Klamasii Short News ประจำวันนี้นะฮะ ขอนำเสนอข่าวสั้นครับ ท่านหญิงอากิเลล่ากลิ้วมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับบอกตรงๆว่า เจ็บปวดหัวใจแทนนะใครที่ทำให้ท่านหญิงกลิ้วได้ขนาดนี้ จบข่าวครับ ทางซูบุริยาได้เปิดเผยอุลตร้าแมนตัวใหม่ ออกมาให้เราได้ยนโฉมกันแล้วนะครับกับภาพแรกของ Ultraman Regulos นะฮะ จะปรากฏตัวใน Ultra Galaxy Fight The Destined Crossroad นะฮะ ซึ่งหลายๆคนเห็นภาพแล้วก็ มีความรู้สึกคล้ายคลึงกับอุลตร้าแมนเลโอนะฮะ ซึ่งก็มีเสียงเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าน่าจะเป็นอุลตร้าแมนจากดาว M77 หรือไม่ ยังไงสำหรับความคืบหน้านี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และในขณะที่ทางซูบุริยาเปิดตัวอุลตร้าแมนตัวใหม่นะฮะทางโตเอะก็ไม่น้อยหน้านะครับสายคาเมนไรเดอร์ ซึ่งที่กำลังฉายอยู่ปัจจุบันนะฮะก็คือคาเมนไรเดอร์รีไวส์นะครับก็เปิดตัวไรเดอร์คนที่2ออกมาแล้วนะฮะก็คือ Kamen rider Evil นะครับแบ็คจีโนม คือดูจากดีไซน์แล้ว ตอนแรกมองผ่านๆเห็นแค่หัวนะฮะผมเข้าใจว่าเป็นหน่อไม้แต่ว่า เขาบอกว่าไม่ใช่นะครับแบ็คจีโนมก็เป็นค้างคาวนะฮะซึ่งก็มีคนทำภาพเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ ว่าเป็นค้างคาวยังไงนะ ซึ่งออกมาเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าภาพที่หลุดออกมาก็มีการตบตีกับพระเอกบ้างและแน่นอนนะฮะการปรากฏตัวมาครั้งแรกก็จะต้องโชว์เทพตบพระเอกได้ก่อนนะครับก่อนที่พระเอกจะได้ร่างใหม่แล้วกลับมาตบไรเดอร์คนที่2คืนนะฮะ สำหรับ การเปิดตัวทั้งอุลตร้าแมนแล้วไรเดอร์เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยสันทัดกรณีเท่าไหร่นะครับยังไงเนี่ยเรา ได้ ทาบทามติดต่อกับโอตาคุท่านหนึ่งไว้แล้วนะฮะว่า เขามีความรู้สึกยังไงกับการได้เห็นภาพแรกของอุลตร้าแมนและไรเดอร์ตัวใหม่นะครับ เนื่องจาก โอตาคุท่านนี้ไม่สะดวกในการเปิดเผยใบหน้าและชื่อจริงนะฮะก็ขออนุญาตใช้นามสมมติว่าคุณเคแล้วกันนะครับ ทีมงานช่วยส่งภาพคุณเคเข้ามาด้วยครับ ครับสวัสดีครับคุณเคครับ
สวัสดีครับคุณพัฒชาติครับ
ไม่ทราบว่า คุณเคเห็นอุลตร้าแมนและไรเดอร์ตัวใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทางเราอยาก สอบถามสัมภาษณ์คุณเคนะฮะว่าคุณเคมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ กับทั้งอุลตร้าแมนและไรเดอร์ตัวใหม่ฮะ
สำหรับผมนะผมคิดว่า Ultraman Regulos เนี่ยนะครับ เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเท่มากเลยนะฮะโดยเฉพาะตรงแขนที่สักลายเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่ามีความพังมีความล็อกอยู่นะฮะกับลายกราฟิกที่แขนนะครับ น่าจะเป็น แนวทางใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะจากที่จะเป็นแถบลายธรรมดานะครับก็เริ่มมีลายกราฟิกมาใส่ในตัวนะฮะต้องบอกเลยว่ามันเท่จริงนะครับมันเท่จริงเห็นครั้งแรกนี่ผมกรี๊ดเลยฮะส่วนที่บอกว่าหน้าตาเหมือนเลโอคุณลองเทียบดูก็ได้นะฮะว่ามันคล้ายกันจริงๆครับมันคล้ายจริงๆใครที่ดูอุลตร้าแมนมานานนะฮะก็จะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลโอหรือแอสตรานะฮะทรงของลูกตาที่จะออกเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ตรงช่วงข้างๆเขาจะใหญ่ๆหน่อยนะฮะ เท่มากครับเท่มากในส่วนของเลกูลอสนะครับ ส่วนในส่วนของ Kamen rider Evil นะฮะต้องบอกเลยว่า มันเป็นขังคาวครับแต่ว่าก็อย่างที่รูปที่เขาเทียบให้ดูนะฮะก็คือเป็นขังคาวตอนที่ ห้อยหัวแล้วก็ตอนเหมือนตอนที่เขานอนนะครับก็คือห้อยหัวมาแล้วก็เอาปีกปิดตัวเองไว้นะฮะ
ครับ
ส่วน ธีมเนี่ยก็ถ้าเราสังเกตดูเขาจะเห็นว่าตรงชุดเกราะเนี่ยปกเขาจะมีคอใช่ไหมฮะคล้ายๆกับ คอเสื้อของเขาแดคูล่านะฮะให้มันอิงกับความเป็นค้างคาวนะครับก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะฮะผมรู้สึกว่าเขาเลือกคู่สีมาคือมันมีความพาสเทลอะนะไม่หลุดธีมจาก
ครับ อืม
Revice นะฮะแต่ว่ามันจะมีการตัดด้วยเกราะสีดำนะครับซึ่งทำให้รู้สึกว่ามันเท่นะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเท่กว่า Revice อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นธรรมเนียมไรเดอร์แล้วฮะเหมือนกับ ถ้าออกมานี่ก็อาจจะต้องมีตบตีกันก่อนแต่ว่าสุดท้ายยังไงผมก็เชื่อว่าเขาจะต้องย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งเดียวกับ Revice อย่างแน่นอนครับผม ชอบมากครับทั้งสองอย่างเลยครับชอบมากครับ
ครับขอบคุณคุณเคมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หัวข้อต่อไปนะครับ ร้านนาริตะทอยย้ายออกจาก บางซื่อจังชั่นแล้วนะฮะหรือตึกแดงนะครับ ร้านนาริตะทอยนี่ก็ต้องบอกว่า ย้ายเรื่อยๆนะฮะจากตอนแรกที่อยู่ที่เมกาสะพานเหล็กนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่ตึกแดงนะฮะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ปิดร้านไปช่วงหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้หลังจากสถานการณ์คลี่คลายนะฮะทางตึกเปิดแล้วทางร้านก็กลับไปเปิดได้ ไม่เท่าไหร่นะฮะน่าจะประมาณ1เดือนนะครับ ปรากฏว่า เจ้าของที่ ขอพื้นที่คืนนะฮะทำให้ทางนาริตะเองก็ต้องย้ายออกนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยนาริตะจะไปลงเอยที่ไหนยังไง คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะฮะ ซึ่งจริงๆข่าวนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเล่าก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเจ้าของร้านรู้จักกันนะฮะก็ให้ช่วยแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ สามารถจบข่าวได้ทันที สวัสดีครับ